สำหรับคำศัพท์ SAT Word ในวันนี้นะคะ เราจะมาเจอคำศัพท์คำว่า somber คำว่า somber เนี่ยนะคะ นึกถึงซอมบี้เลยค่ะ หน้าเหมือนซอมบี้ตื่นมาหน้าเหมือนซอมบี้ก็รู้สึก somber ค่ะ somber เนี่ยนะคะเป็น adjective ค่ะ มีความหมายว่าเศร้าสลดนะคะ อย่างเช่นล่าสุดนี้นะคะ ข่าวการจากไปของเนลสันแมนเดลานะคะทำให้คนหลาย ๆ คนเนี่ยนะคะอยู่ในสภาพที่ somber นะคะ เราสะกดคำว่า somber ด้วย somber somber นะคะคำว่า somber นั้นเนี่ยนะคะเป็นความหมายที่อยู่ในนิยามของ depressed นะคะเศร้าสลดนะคะเป็นอะไรที่เศร้าสลด เป็นความรู้สึกที่แบบ gloomy เศร้าสลดนั่นเองนะคะ เป็นอะไรที่ melancholy เศร้าสลดค่ะ เศร้าจริงๆเลยนะคะ คืออารมณ์ของความเศร้านะคะ ของการที่ทุกอย่างเงียบเหงา ไม่มีใครพูดอะไรนะคะ ไม่มีใครอยากจะทำอะไรที่ครึกครื้น ซึ่งในความหมายนี้นะคะ ก็จะตรงข้ามกับคำว่า perky หรือ happy ความหมายจะตรงข้ามเลยนะคะ กับ perky หรือคำว่า happy นะคะเมื่อไหร่ที่มีข่าวนะคะ เกี่ยวกับการจากไปอารมณ์ของคนนะคะ เวลาที่ไปงานศพก็จะอยู่ในอารมณ์ที่ somber นะคะนอกจาก somber นั้นจะมีความหมายว่าเศร้าสลดแล้ว somber ยังมีความหมายว่าขาดชีวิตชีวา น่าเบื่อหน่าย สีสันไม่สดใส เพราะฉะนั้น somber ในความหมายที่สองค่ะ จึงแปลว่า colorless นะคะ unbright นะคะไม่สดใสเลยนะคะ without brightness นะคะ ไม่สดใส drab นั่นเอง เป็นอะไรที่น่าเบื่อหน่ายนะคะซึ่งในความหมายของคำว่า somber ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันจะเน้นค่ะ ในอารมณ์ของความน่าเบื่อหน่ายนะคะ ในอารมณ์ที่ไม่อยากจะทำอะไรเลยนะคะ ในอารมณ์ที่อยากจะอยู่บ้านนะคะ sobber อย่างเดียวสะอึกสะอื้นร้องไห้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคำว่า sob sob ซึ่งปกติมันแปลว่าสะอึกสะอื้น สามารถเอามาเป็น adjective นะคะ โดยการเติม er sobber คือสะอึกสะอื้นร้องไห้ได้ด้วยนะคะ หลายๆคนมีความหมายหลายๆคนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคำว่า somber นะคะว่า ครูฮ้วงคะจริงๆแล้ว somber เนี่ยมันเขียนด้วย somber หรือ sombre คำเฉลยก็คือว่า สามารถเขียนได้ทั้งสองอย่างนะคะ เขียนได้ทั้ง sombre แล้วก็ somber นะคะ ในสองคำศัพท์นี้คือคำศัพท์ที่มาจากความหมายเดียวกันค่ะ คือคำว่าเศร้าสลดแล้วก็น่าเบื่อหน่ายค่ะ เห็นไหมคะว่าคำศัพท์ SAT word เป็นคำศัพท์ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลย หากเราได้เรียนรู้ด้วยวิธีการที่ถูกต้องค่ะ